วันเผด็จลูกสวนไอหมัดหนึ่งวิ วอนผู้จัดการขอให้ผมได้ชกวันได้ไหม ผมรอโอกาสมาแล้วหนึ่งปี แชทนี้คือวันที่ห้าธันวา วันนั้นเจ้าวันเผด็จนะผมอยู่ดีก็พิมพ์ขึ้นมา บอกว่าอยากจะชกรายการวันผมอยากมีเงินไปคลอดลูก ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็รอระยะเวลามาหนึ่งปีเต็มครับ ได้ไปต่อยที่รายการแฟร์แท็กไฟท์ได้ไปโชว์ฟอร์ม ก็เขาก็ดูฟอร์มเรามาเรื่อยๆครับผม จนตอนนี้เราก็ได้ชก อันนี้จะเป็นหลังจากที่ชกแล้วนะผมว่าความรู้สึกเจ้าวันเผด็จเป็นอย่างไรบ้างครับก่อนจะกลับบ้านใน
แล้วยกยกหนึ่งแม่ง
เย็นวันนี้นะครับผม
แม่งโดนก่อนเลยป้า แต่ตอนนี้อยู่กับวันเผด็จตอนนี้คือตอนเที่ยงครับผม ดูหน้าเช้านี้ไอ้ดำดูหน้านี่สมิงดำเป็นคนถ่ายอยู่
<laughs>
เป็นไง นอนหลับบ้างเมื่อคืนมอน
เมื่อคืนก็นอนปวดหัวนิดนึงครับกินยาแก้ปวดไปแล้ว
<laughs> นี่กำลังเตรียมตัวกลับบ้านนะครับผมก็ต่อยเสร็จแล้วจะกลับไปดูลูก
ครับ
ไงก็กลับไปพักผ่อนทำร่างกายให้ให้ให้หายเหนื่อยแล้วค่อยมาลุยกันต่อ
ครับผม
ไม่รู้ว่า ไฟหน้า จะเจอใครแต่ถ้าไฟหน้าเราต้อง ต้องเจอมันต้องหนักกว่านี้ ถามว่าไฟนี้ ปกติถ้าวันเผด็จเนี่ยซ้อมมวยอย่างก็ประมาณแบบเก้า แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือต่อยได้แล้วห้ายก พอมาต่อยสามยกรายการวันเนี่ยผมเครียดนะ รอบแรกตอนนั้นผมเครียดมากเลย เพราะผมกลัวว่าจะคุมซ้อมไม่ได้ ไม่ใช่คุมซ้อมกลัวจะเป็นนู่นเป็นนี่ ซึ่งซ้อมช่วงวันอาทิตย์แรกไข้กิน ซ้อมหนักไม่ได้เลยไข้กินก็ต้องมานั่งนั่งนั่งไล่นั่งไล่ระดับกันใหม่ช่วงเตรียมเวลาระยะเวลาเกือบเกือบสองเดือน ก็ต้องมานั่งไล่กันใหม่อย่างสมิงดำเนี่ยสมิงดำเขาซ้อมหนักได้ร่างกายเขาเคยซ้อมแบบนี้มาแล้วแต่นี่ไม่เคยเครียดเหมือนกันเพราะว่าไหนจะเรื่องเล่นกล้ามเรื่องเรื่องอะไรอีกคือต้อง up up ทุกอย่าง up มากกว่าตอนต่อยห้ายกอีกคราวนี้ก็เครียดเรื่องนี้ แต่พอซ้อมไปซ้อมมาเด็กเริ่มปรับตัวได้แล้วก็มีความ ขยันก็เลยโอเคผ่านแล้วพอยิ่งช่วงอาทิตย์สุดท้ายผมมั่นใจแล้วเออว่าสู้ได้แต่แต่จังหวะนั้นอ่ะโดนอ่ะโดนจริง เมาเมายกสองยกหนึ่งมีเมาทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ยกสองเมาโดนนับ
ครับ
ยกสามช่วงกลางยกสามที่โดนต่อยหมัดแล้วเองจับตาถูกป่ะ
ใช่ครับ
อันนั้นคือเมาถอยเพื่อตั้งหลักให้ถอยถอยเพื่อตั้งเพราะบางบอกว่าถ้าเมา
ใช่ครับถอยตั้งหลัก
ถ้ามันมันจังหวะมันมันบวกไม่ได้ไม่มีสติให้ถอยตั้งหลักให้ให้มีสติก่อนแล้วค่อยค่อยไปเริ่มใหม่
ใช่ครับ
ตอนก่อนจะโดนนับได้ยินว่าบางตะโกนยี่สิบวิ
ใช่ ได้ยินครับได้ยินยี่สิบวิครับตอนนั้น
แล้ว แล้วตะโกนว่าอะไร overhead ไปเลย
โอเคใช่ครับ
overhead เนี่ยเจ้าเจ้าวันเผด็จเนี่ยในในบรรดาเด็กชุดเนี้ย เจ้าวันเผด็จจะต่อยหมัดค่อนข้างขี้เหร่กว่าคนอื่น ไม่เป็นก็ฝึกฝึกอยู่นานแบบหมัดอย่างเดียวพวกหนึ่งสอง overhead เพราะเขาจะไม่ได้ต่อยหมัดเป็นเหมือนเหมือนสมิงดำเหมือนสุเลมาน เป็นไงได้ได้ใช้หมัดแล้วมั่นใจหมัดขึ้นไหม
อ่ารู้สึกมั่นใจมานิดนึงครับผม
นิดนึง
ก็มั่นใจเลยอ่ะแล้วได้ฝึก overhead มาก็
ก็คือหมัดนั้นก็รู้แล้วเวลามันจะหมดก็เหวี่ยงไปก่อน
คิดว่า ใช่ครับ เหวี่ยงไปก่อนใช่ครับ
เอ่อโดนไม่โดนก็ว่ากันเพราะเต็มที่ถ้าไม่โดนก็ก็แพ้คะแนน
ใช่ครับ
ไม่คิดว่าจะ
ไม่คิด
โดนแล้วจะหล่น
ใช่ครับ
ไม่คิดว่าจะกลายเป็นมาสั่งตาย
เออหมัดสั่งตายจริงไงก็กลับบ้านไปพักผ่อนดูแลตัวเองไงก็มีอะไรอยากฝากแฟนๆก็บอกไว้เลยแฟนๆทุกสวน
ครับผม ครับ ก็ฝากชาวแฟนลูกสวนทุกคนนะครับที่ติดตามอยู่ครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับไฟต์หน้าผมทำให้ดีกว่านี้ครับเป็นกำลังใจครอบครัวลูกสวนด้วยครับผม ครับ
ขับไปรักษาตาแล้วเพื่อน
นี่นะผมนี่คือสมิงดำแล้วก็วันเผด็จนะผมแล้วก็มีคนนึงคือแองจิล่าจริงแล้วสามคนนี้ต้องต่อยพร้อมกัน แต่เกิดปัญหาอุบัติเหตุคู่เจ้าสมิงดำแต่เมื่อคืนแองจิล่าของเราเป็นไง
โอ้โหโคตรสุดน่าได้โบนัสมากเสียดาย
โอ้โห
ได้
สู้อะ มีอะไรฝากถึงแองจิล่าไหมซ้อมเราซ้อมมาด้วยกันสามคน
ก็ ก็เป็นกำลังใจให้แองเจแองเจล่าครับก็ถือว่าสู้
มึงมองกล้องหน่อยดิ
สู้สู้ดีมากครับแองเจล่าถือว่าทำดีมากครับเป็นกำลังใจให้แองเจล่าเสมอครับ
ดูอยู่ตอนที่ตอนดูอยู่ที่มุมเป็นไง
ใช่ครับ โอ้ยถือว่าแบบโอ้
เลือดสาดมาก
เลือดสาดแล้วเลือดไหลไม่หยุดด้วยล้ม
ถ้าถ้าเป็นคนอื่นแล้วเผลอๆยอมไปแล้ว
ใช่ ใช่เป็นคนอื่นนี่ผมว่า
สิ่งที่มั่นใจได้ค่ายนี้คือไม่มีใครทิ้งตัวแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีทิ้งตัว
ไม่มีทิ้งตัวแน่นอน
จะเอาตัวรอดแบบไหนก็ว่ากันที
ใช่เอาตัวรอดยังไงก็ว่าแต่ทิ้งตัวไม่มีแน่ๆใช่
อย่างถ้าเราโดนน็อกเขาได้โบนัส
เพราะฉะนั้นอย่าให้มันได้
เอาเอาให้หายเมาก่อนแล้วค่อยกลับไปลุยต่อ
ใช่ตอนไดมอนตอนไดมอนโดนอ่ะผมแบบที่พอประคองให้มันครบซะอย่าให้มันได้โบนัสแล้วไอ้ดันจากได้โบนัสเองเฉยเลย
มันฝันนะมันทุกหวยแล้ว
ครับใช่เหมือนถูกหวยเลย
โอเคโอเคไปพักผ่อนเจอกัน
ครับผมครับ
งานเพื่อนโชคดี
เจอกันทีหน้า
เจอกันครับ เจอเจอ